อ่าก็สวัสดีครับเอ่อผมเป็นแอดมิน หนึ่งอ่ะหนึ่งในแอดมินของ MCThaiPixel นะครับ อ่าก็ตัวนี้เป็นตัวเกมใหม่นะครับ ดาวน์โหลดจากเว็บ mega dot co dot nz ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะได้ไฟล์มาอย่างนี้ นี่ อ่ะ สำหรับวิธีติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นมา อ่าก็จะมีรายละเอียดแบบนี้ กด accept นะครับ อ่ะ สำหรับตัวเกมนี้สามารถติดตั้งที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าชื่อโฟลเดอร์ขออย่ามีการเว้นวรรคแบบนี้นะครับ ไม่เอา เพราะมันอาจจะมีปัญหาได้ อ่ะ ผมก็จะตั้งตามนี้ไปเลย แล้วก็กด เมื่อเราได้ โฟลเดอร์ที่เราต้องต้องการติดตั้งแล้วเราก็กด install นะครับ มีลายขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่ะ ก็ถ้ามันรันรอบแรกแล้วขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้กดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็จะ ออก เข้าได้เป็นปกตินะครับ เริ่มล็อกอินก่อน จากนั้นก็กดเริ่มเกม สำหรับบางคน สำหรับใครที่รอนานนะครับ ก็ ที่รอนานเพราะว่าระบบมันแตกไฟล์ บางส่วนอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องคุณ ของผมที่มันเร็วเพราะว่าเครื่องมันแรงนะครับนะ อ่าก็กดเข้าเซิร์ฟ อ่า ก็อันนี้ก็เข้าเกมได้แล้วนะครับ แต่อันนี้อย่าไปสนใจมันเพราะ ผม ไปโดนแบนที่โลกไหนก็ไม่รู้นะครับนะ งั้นเอาเป็นว่าขอจบการสอนติดตั้งเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย